สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ของช่อง YouTube หวาน Sugar Love Chinese Novel and Series ค่ะ หวานขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็สำหรับเรื่องแรกนะคะ ที่หวานอยากจะรีวิวให้กับสมาชิกทุกท่านฟังนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีท่านเดียวนะคะ <laughs> คุณเอกก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีเพื่อนเข้ามาเป็นเป็นเพื่อนฟังอีกทีนึงค่ะ ก็สำหรับเรื่องนะคะยุค จักรวรรดิหยงเล่อนะคะ The Emperial Age ก็ที่ประเทศจีนก็ฉายจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนประมาณ สี่สิบ กว่าตอนค่ะ ก็ สี่สิบห้า ตอนนะคะ ก็เดี๋ยวหวานก็จะรีวิวให้ฟังจนจบเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ที่จีนจบแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการซื้อเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ณ วันนี้ก็ยังไม่มีข่าวข่าวว่าจะนำเข้ามาค่ะ ก็เครือข่ายนะคะที่ on air ดั้งเดิมก็คือของ บี ที วี นะคะ ซึ่งเป็นทีวีในประเทศจีน สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของบุตรชายคนที่สี่ของท่านจูหยวนจางนะคะ ก็คือจูตี้นั่นเอง จางจูตี้ค่ะ ซึ่งต่อสู้กับการ ต้องเรียนรู้นะคะ เรื่องการทหารแล้วก็ออกศึกมามากมาย จากนั้นนะคะประสบการณ์ก็ช่วยหล่อหลอมให้เขาเป็นผู้บัญชาการทหารที่มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณสมบัติเหมาะสม รวมทั้งเป็นนักการเมืองที่มีทักษะมากเลยค่ะ จนกระทั่งเขาได้ขึ้นมาเป็นหยงเล่อนะคะ จักรพรรดิหยงเล่อในอนาคตค่ะ ทีนี้เรื่องนี้มันจะเป็นการสะท้อนนะคะ มุมมองประวัตินะคะ ชีวประวัติของท่านหยงเล่อในแนวที่ออกใสๆนะคะ เพราะว่าประเทศจีนเขาพยายามจะให้เกิดความสามัคคีกันไม่ให้มีการแยกกันระหว่างชนเผ่าของจีนนะคะ จีนคือหนึ่งเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคะ ภาพยนตร์หรือว่าละครต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางประวัติศาสตร์จะเป็นเรื่อง ดีๆซะส่วนใหญ่นะคะเรื่องนี้เราจะได้ชมในวัยหนุ่มของท่านจูตี้นะคะ ที่ท่านได้ติดตามนายพล ชูต้าเข้าสู่สงคราม แล้วก็มีประสบการณ์การนองเลือดในสนามรบของจริงเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเขามีประสบการณ์ในการบัญชาการทหารของตัวเองแล้วนะคะ เขาก็ต้องติดอยู่ในวังวนของการต่อสู้เพื่ออำนาจ ภายในราชสำนักที่ฝึกฝนทักษะของเขาในการเป็นนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองค่ะ ด้วยการสนับสนุนจากผู้ติดตามของเขานะคะต่อมาก็คือท่านจูตี้ก็ตั้งรกรากอยู่ในเป่ยผิง แล้วก็สาบานว่าจะปกป้องราชวงศ์หมิงจากการรุกรานค่ะ ซึ่งชีวิตมันก็ไม่แน่นอนนะคะ ในเวลาต่อมาเนี่ยด้วยความจำเป็นค่ะ ท่านจูตี้ก็ถูกบีบบังคับให้ลุกขึ้นมาก่อกบฏนะคะ ธีมของเนื้อเรื่องของซีรีส์จีนเรื่องนี้เป็นแอคชั่นประวัติศาสตร์นะคะ ระทึกขวัญแล้วก็สงครามด้วยค่ะ ดารานำแสดงนะคะก็สำหรับบทจูตี้ในวัยเด็กที่เป็นวัยรุ่นนี่ก็จะเป็นเฉิงอี้นะคะ ดาราที่มีชื่อเสียงเรียบร้อยแล้วในปัจจุบันค่ะ ส่วนในวัยกลางคนขึ้นไปก็จะเป็นเฟิงเส้าเฟิงนะคะ ก็จะรับบทเป็นจูตี้หรือว่าเป็นหยงเล่อ Emperor นะคะจักรพรรดิหยงเล่อนั่นเอง แล้วก็มีนักแสดงอาวุโสที่มากฝีมือค่ะ อยู่เรื่องไหนก็บทยาวๆนะคะ ต้องเขียนบทให้เขาอยู่ยาวๆค่ะ คุณจางเฟิงอี้นะคะ เล่นเป็นแม่ทัพใหญ่ค่ะชูต้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีคุณหวังจินซงรับบทเป็นหลิวป๋อเหวินนะคะ ซึ่งเขาเป็น strategy ก็คือเป็นเป็นผู้ที่วางกลยุทธ์นะคะ ให้กับเนี่ยค่ะ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์หมิงนะคะ ร่วมด้วยนะคะจักรพรรดินีของท่านหยงเล่อค่ะ คุณอิงเอ๋อนะคะ ในบทของซูเหมียวอินหรือว่า Empress ซูนั่นเองค่ะ ก็คือจักรพรรดินีซูนะคะ เรื่องนี้นะคะ on air ในช่วงแรกก็คือเปิดตัวมาเรตติ้งโอ้โหสูงสุดๆเลยค่ะ สูงถึง เก้า เลยนะคะ จากเต็ม สิบ นะคะ จากนั้นมาจบเรื่องที่ International ถ้าเป็นแฟนจากจากต่างประเทศนะคะ เนื่องจากเรื่องนี้ไม่มีซับไทยหรืออะไรก็จะไม่มีเรตติ้งที่เป็นของคนไทยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ค่ะ ส่วนเรตติ้งในประเทศจีนนะคะ ถือว่าสูงค่ะ ก็อยู่ในระดับ เก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้อยู่ในระดับ เก้า นะคะ แล้วตามหวานมาใน episode ถัดไปนะคะ กับตอนที่หนึ่งของเรื่องจักรวรรดิหยงเร่อค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ